ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมา แนะวิธีการปลูกต้นตาลเพื่อจะทำเป็นต้นตาลบอนไซนะฮะ ครับ เห็นเขาคุยเขาบอกกันมานะฮะบอกว่าต้นตาลเนี่ยเวลาปลูกเนี่ย มันมีวิธีปลูกอยู่ สองแบบคือแบบหนึ่งคือเอา เอาด้านนี้ลง เอาด้านนี้ลงนะเนี่ยด้านเนี้ยนี่ลงเอาด้านนี้ขึ้น บางทีก็เอาด้านนี้ขึ้น เอาด้านนี้ลง นะฮะ เขาบอกว่าถ้าปลูกตาลเนี่ยให้หงายขึ้นอย่างนี้อันจะเป็นด้านด้านถ้าเขาเรียกเม็ด เม็ดตาลนะฮะถ้าเผื่อเราเอาด้านขึ้นเนี่ย เขาบอกเวลาปลูกเนี่ยมันเกิดออกมามันโตมาเนี่ยมันจะเป็นตัวผู้ ถ้าเผื่อทำอย่างนี้ มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันจะเป็นตัวเมีย อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าแบบไหนมันถูกกันแน่ ว่าอันไหนมันถูกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่านะฮะอันนี้เราเอาไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปลูกการปลูกต้นตาลปลูกตาลเอาไว้เป็นบอนไซตาลนะฮะเวลาเราปลูกเนี่ย รากตรงนี้เขาเรียกว่าสะดือตาลนะฮะตรงนี้เขาเรียกสะดือตาล พอมัน เกิดขึ้นมาเนี่ย เหมือนเหมือนรากมันเหมือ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 นต้นมันแหละนะฮะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่คือสะดือตาล ครับ สะดือตาลนี่มันจะออกมาจากลูกตาลนี้นะมันจะเป็นเหมือนเหมือนรากนี่ออกออกมา แล้วมันก็มาโตมาเรื่อยๆโตมาเรื่อยๆโตเรื่อยๆนะฮะ ส่วนในส่วนนี้นะฮะมันจะลงไปในดินนะฮะ เวลาปลูกเนี่ย เราก็จะวาง วางเหมือนอันนี้นะฮะ วางลงไป แล้วก็เอาดินกลบไว้ประมาณสักครึ่งหนึ่ง พอมันเกิดมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ เขาเรียกสะดือตาลนะ ตัวนี้มันจะฝังลงไปในดินอยู่ประมาณสักฟุตหนึ่งนะฟุตหนึ่งหรือฟุตครึ่งเนี่ยมันถึงจะแทงยอดขึ้นมานะฮะ วิธีปลูกตาลเนี่ยมันจะไม่เหมือนปลูกต้นมะพร้าวนะฮะ เนี่ยดูลักษณะนี้นะ เนี่ย นี่มันจะแทงลงไปในดินก่อนนะแทงแล้วจะ แล้วก็โผล่ยอดขึ้นมานี่คือยอดตาลนะฮะ นี่ยอดตาล คือตาลต้นนี้มันโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่นะฮะคืออันนี้ แต่ตาลตาลลูกนี้มันตายแล้วนะ ทีนี้ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าเป็นยังไง แล้วเรามาดูตัวที่มันไม่ตายนะ อันนี้เราดูเสร็จแล้วนะวิธีการปลูก เรามาดูอันนี้ พอเราปลูกเสร็จอันนี้ก็คืออันนี้แหละฮะก็คืออันนี้อันเดียวกัน เวลาเราปลูกเสร็จสะดือตาลมันจะทิ่มแบบนี้สะดือตาลนะย้อนลงไป แต่ของผมที่ผมปลูกในนี้ได้เพราะว่าเวลามันย้อนลงไปเนี่ยกระถางอันนี้มันเล็กใช่ไหมฮะผมก็เอาเชือกแขวนอันนี้ไว้แขวนไว้แขวนไว้อย่างนี้นะ แขวนไว้ แล้วเอาตรงปลายตรงนี้ทิ่มลงไปในดินนะ ทิ่มลงไปประมาณสักห้าเซนหรือสิบเซนเนี่ย ครับ เสร็จแล้วพอ พอตาลมันโตขึ้น สะดือตาลมันจะเริ่ม เริ่มมีเริ่มมีมีราก แล้วก็ออกยอดตาลมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะอันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะคืออันนี้คือของจริงเลยนะที่ผมทำไว้ มันก็จะลงมาอย่างนี้ นะเราสังเกตดูพอมันลงเสร็จมันก็ เกิดเป็นต้นตาลขึ้นมาตรงสะดือตรงนี้นะตรงนี้ ตรงสะดือตรงนี้ มันจะแทงยอดสวนขึ้นมานะแล้วก็มาโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เหมือนอันนี้นะโผล่ขึ้นมา ฮะตรงนี้ก็จะเป็นรากลงไปดินเลยฮะลงไปในดิน ตรงนี้มันจะแทงสวนขึ้นมา มันก็จะเป็นต้นตาลต้นนี้นะฮะ เนี่ย ต้นตาลต้นนี้ อายุมันอยู่ประมาณปีปีปีครึ่งเกือบสองปีแล้วนะฮะ เนี่ยอายุมันมันมันเยอะนะแต่ต้นมันไม่โต เพราะผมพยายามบังคับไม่ให้มันโต เพราะเพื่อที่จะให้มันเป็นบอนไซ ผมจะกรีดนะฮะต้นตาลต้นนี้ผมกรีดเหมือนกับมะพร้าวนี่นะกรีดเหมือนกันเนี่ยแต่สังเกตตรงนี้ แต่เขาบอกว่าอย่าไปกรีดนะฮะเดี๋ยวมันตายเขาห้ามกรีดนะฮะ เพราะมันจะไม่เหมือนมะพร้าว ที่มันอยู่ได้เนี่ย ต้นนี้มันโตแล้วนะจริงๆ เนี่ยมันโตขึ้นมาประมาณที่ผมตัด ตัดเพื่อจะให้มันแทงยอดขึ้นมาใหม่ นะฮะเพื่อให้มันเป็นตาลตาลต้นแคะต้นเล็ก แต่ในดินนี่มันจะมีปุ๋ยนะฮะมีปุ๋ยครบถ้วนทุกอย่างเลย อันนี้จะเป็นหินอันนี้สังเกตดูนะ เนี่ยจะเป็นอิฐนะฮะทุบอิฐลงไปมันเป็นลักษณะการ ย่อยสลายในดินเนี่ย ให้มันเป็นธาตุอาหารของตัวนี้อีกทีหนึ่ง เราจะมาสังเกตดูตรงนี้ อันนี้อันนี้เราจะเห็นเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้เป็นขี้วัวนะฮะ เนี่ย อันนี้ธาตุอาหารมันเยอะนะในนี้ มันพร้อมที่จะหล่อเลี้ยงลำต้นให้มันเจริญเติบโตได้ มันก็เลยไม่ตายนี่นะฮะ เนี่ยต้นนี้อีกหน่อยใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่ง มันก็จะโตแล้วก็จะสวยงามมากเลยแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะฮะ ว่ามันมันโตเสร็จแล้วมันเป็นยังไง ต้นนี้ทั้งหมดที่ผมทำไว้เนี่ย อยู่ประมาณปีนึงแล้วนะ เนี่ยเกือบสองปีแล้วต้นเนี้ย นะฮะสองปีแล้วได้ประมาณเนี้ย ครับ มีต้นหนึ่งนะใหญ่กว่านี้นะแต่ผมปลูกไว้แล้ว รู้สึกมันจะไม่โตเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะวิธีการปลูกตาลให้เป็นตาลบอนไซก็ทำประมาณนี้นะฮะ ครับ คลิปนี้ก็ถ้าเผื่อใครเห็นว่ามีประโยชน์ เผื่อจะนำไปใช้บ้างไปทำเป็นตัวอย่างบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆ แล้วก็สิ่งแปลกๆใหม่ๆมาให้พวกเราได้ดูกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะครับ สวัสดีครับ